อ๋อเนี่ยมันขึ้นอยู่ อ๋อเป็นอย่างนี้ เออจอสวยมาก
อ่าก็กลับมาสู่ช่อง Tuckiepie นะครับ วันนี้เราจะมารีวิวรถของค่ายยุโรปนะครับอีกคัน ซึ่งคลิปในก่อนหน้าที่ผมทำก็คือตัว บี เอ็ม ดับเบิลยู นะฮะ ซีรีส์ สาม สามสามศูนย์ อี M Sport นะครับ อันนั้นก็เป็น Plug-in Hybrid เหมือนกันนะครับ แล้วมาดูคันนี้นะของ Mercedes Benz นะครับ ในรุ่น Class C นะเป็น C สามร้อย อี AMG Sport นะครับ ก็มันจะมีรุ่นเก่าๆที่มันออกมาแล้ว มันก็คือ C สามร้อย อี Avantgarde กับตัว Dynamic นะครับ อ่า เป็นตัวเก่าที่เขาออกมา อันนี้ออกมาใหม่ มีความสปอร์ตมากขึ้น เขาเลยตั้งชื่อว่าสปอร์ตนะครับ ราคาของตัวรถคันนี้ก็คืออยู่ที่ หกจุดเก้าเก้า ล้านบาทนะครับ ก็คือเป็นรุ่นที่ประกอบในประเทศนะ ราคามันก็เลยแบบค่อนข้างเป็นมิตรมากขึ้นนะ ตัวนี้มิติตัวตัวถังแล้วก็กำลังของรถนะฮะ ด้วยความที่มันเป็นตัว E เนาะ ก็คือมันเป็น Plug-in Hybrid นะครับ ก็คือไฮบริดที่สามารถชาร์จไฟบ้านได้นะครับ โดยสเปคของเครื่องก็คือเป็นเครื่องเบนซินขนาด สองจุดศูนย์ ลิตรเทอร์โบนะครับ ทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้านะฮะ ให้แรงม้าสูงสุดที่ สามร้อยยี่สิบ แรงม้า แรงบิดที่ เจ็ดร้อย นิวตันเมตรนะครับ ลักษณะของเกียร์เป็น ไนน์ จี Tronic นะ ก็คือเกียร์ เก้า สปีด ทีนี้มาดูว่ามันแตกต่างจากตัว Dynamic ยังไงนะฮะ ไอ้รุ่นก่อนนะฮะ มันส่วนภายนอกมันก็เพิ่มในส่วนของ Night Package นะฮะ ให้ดูขรึมมากขึ้น ดูสปอร์ต แล้วก็ดูดุมากขึ้นนะครับ ก็ชื่อมันก็บอกมันสปอร์ตนะ ส่วนล้อยางก็จะเปลี่ยนเป็น อ่า เปลี่ยนเป็นล้อยาง เอ เอ็ม จี ขนาด สิบแปด นิ้วนะฮะ ลักษณะสีจะเป็น two-tone มากขึ้นนะฮะ แล้วก็ไฟหน้านะฮะ ไฟหน้ามันจะเป็น ปกติมันจะเป็น multi-beam แอล อี ดี เนาะ ตัวนี้ไม่ใช่นะฮะตัวตัดออกนะครับ ส่วนหลังคา Panoramic Sunroof ไม่มีนะฮะในคันนี้ แล้วก็ตัดระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแปรผันนะ ก็หมายความว่ามี Cruise Control นะฮะ แต่ไม่ใช่ Adaptive นะฮะ ปล่อยไหลไปเลยเนาะ เบาะหนังนี่ก็หุ้มด้วยเบาะหนังเป็น Artico นะครับ วัสดุภายในก็แต่งใหม่ของวัสดุภายในห้องโดยสารนะฮะ เป็นลายไม้ Open Pore Black Ash Push Trim นะฮะ แล้วก็เปลี่ยนวัสดุตรงแผงประตูเป็นอลูมิเนียมสีเงินนะครับ ให้ดูสวยขึ้น ม่านแมงแดดไม่มีนะ เอาออกไปเรียบร้อยลดราคานะครับ แล้วก็ตัดฝาท้ายเปิดปิดด้วยไฟฟ้าไม่มีนะฮะ ทำให้ราคามันถูกลงถึง สองแสนเก้าหมื่นหนึ่งพัน บาทนะครับ ก็ด้วยความที่มันประกอบในประเทศแล้วอยากให้ราคาเป็นมิตรนะฮะ มันก็ต้องตัดบางอย่างออกไปนะครับ ก็เป็นธรรมดาของรถค่ายต่างๆที่ต้องเข้ามาไทยอยู่แล้ว <laughs> มันก็ต้องตัดไปเยอะเนาะ แต่ยังไงก็ตามนะฮะ รุ่นนี้แรงนะครับ เดี๋ยวไปดูในคลิปกันนะครับว่ามันแรงแค่ไหนนะครับ เออสำหรับใครที่ยังไม่ดูนะในส่วนของตัววัสดุภายในรถที่ผมรีวิวนะ ไปดูคลิปก่อนได้ ผมจะแปะไว้ตรงที่มุมขวาบนของหน้าจอนะครับ ไปดูได้ว่าอ่าภายในเป็นยังไงนะ Ambient Light อะไรตรงไหนเบาะปรับอย่างไรนะครับ ไปดูในคลิปเก่าได้ อ่า คราวนี้เดี๋ยวเราไปดูการขับกัน เชิญชมครับ
ตัดทุกสิบนาทีเดี๋ยวผมบอกโอเคครับ
ถ้าเข้าในถ่ายไปเรื่อยๆเนาะ
เก็บไว้เลย ใช่ใช่เดี๋ยวขอติด พี โอวีนะฮะ
แม่ก็ง่วงอ่ะ
อ่า
เกียร์เกียร์จะอยู่ตรงนี้นะครับผลักลงมาสุดเป็นเดินหน้าผลักขึ้นสุดเป็นถอยหลังนะครับ
อ๋อไกลตรงนี้
ใช่ครับ parking ก็กดย้ำนะครับ
อ๋อ กดตรงนี้ใช่ไหมปุ่ม
ใช่ครับ อันนี้ก็จะเป็นไฟเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา
มี park อยู่ อืม
ขึ้นลงตามปกตินะครับ ก็หลักๆก็มีประมาณนี้ครับ
อืมครับ
นอกนั้นก็จะเป็นโหมดที่เขาเข้าไปในลึกก็จะเป็นในส่วน control ที่หน้าจอนี้นะครับ เป็นตัวควบคุมที่หน้าจอนะครับเป็นสื่อสื่อความบันเทิงต่างๆนะครับ
อืม แต่จอสวยนะ
ครับ
จอสปอร์ตที่โหมด โหมดนี้ก็คือกด
โหมดการขับขี่เนี่ยครับโหมดการขับขี่ก็จะมี Sport Sport Plus
อ๋อ เดี๋ยวลองกด อันนี้เป็นสปอร์ต
ใช่ครับ Sport Comfort ครับ
อ๋อเลื่อนขึ้นเลื่อนลงตามนี้
ใช่ครับ
comfort ก็คือเป็นยังไง
โหมดขับขี่แบบปกตินะครับ
ปกติ comfort อันนี้ sport sport
เอ่อ Sport Sport Plus ก็สมรรถนะ
แรงสุด
แรงสุดขึ้นมาอีก
individual นี่คือ
Individual คือการ mix รวมกันไม่ว่าจะเป็นพวงมาลัยหนักช่วงล่างแข็ง
อ๋อ
เอามา mix รวมกันนะครับ Individual
ขับให้มันดูอันนี้ ลอง comfort ดูก่อน
ครับ
ลอง เดี๋ยวลองเริ่มนะฮะ ชึบ กดลง
ผลักลงมาสุด
แล้วก็กลายเป็นโอเคอ๋อ
โอเค
โอ้
จะเบรกหนักจริงอืม
เฮ้ยอ้วน
โอ้ พุ่งแรงจังเมื่อกี้อย่าเบาๆเอง
อืมเบาดิเบาดิ
<laughs> นี่เบาสุดเมื่อกี้แต่นิดเดียว
อ่าใช่ครับอันนี้
แบบปื๊ด
โหมด comfort แล้วเนี่ย
โอ้ comfort แรงมาก
มันแรง
ครับ
เบาเบาอ้วน
มันกี่แรงม้าครับตัวนี้
ตัวนี้มัน สองร้อยสิบเอ็ดแรงม้านะครับ
สองร้อยสิบเอ็ด
สองร้อยสิบเอ็ดกับตัวมอเตอร์อีกเก้าสิบแรงม้า
มันร้อยกว่าอะไร
สามร้อยยี่สิบแรงม้าตัวนั้นครับ
โอ้
ที่สอง
แรงบิดก็พุ่ง
แรง
ไปชน แรงแรงแรง เดี๋ยวกลับรถขอลองอัตราเร่งดูนะ ศูนย์ถึงร้อย <laughs> eco มันจะเบาไปตรง eco กลับไม่โดนนอนตรงนี้ตรงนี้ คือมันเหลือแค่สปอร์ตอันเดียวใช่ไหมครับ ไอตัวอื่นเขาเอาออกหมดแล้ว
ใช่ครับ
ตั้งแต่เบาะแขนอะไรสบาย เสียงดีนะฮะเสียงลมไม่มีเลย เงียบฉี่ มันนุ่มไหมแม่
อืม หนุ่มไม่เหรอ
อันนี้แถวไหนเราไม่รู้ไม่เคยมาตรงนี้เลย
หัวเรือแล้วครับ
มาเรือ มันมีโหมดไฟฟ้าร้อยเปอร์เซ็นต์ไหมครับ
มีครับ
กดตรงไหนครับ
ไฟฟ้ากดตรงนี้ครับ
อ๋อตรงนั้น อ๋อมันเป็นไฮบริดแล้วก็เลือก
แต่มันเป็น แต่เราต้องเปลี่ยนโหมดจาก eco มาเป็น comfort
เป็น comfort
มันค่อยจะ นี่ครับมันค่อยจะปรับ
อ๋อ
ไฟฟ้าได้ ตอนนี้โหมดไฟฟ้าไฟฟ้าเราไม่มีกำลังพอ ไฟฟ้ามีแค่ประมาณยี่สิบ สิบเปอร์เซ็นต์เองครับ
ต้องชาร์จเหรอ
ต้องชาร์จครับ ถ้าถ้าไฟฟ้ามันเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์มันก็วิ่งได้ประมาณสี่สิบห้ากิโลถึงห้าสิบโล
อ๋อ
ครับ
สถานะจอ มี Cruise Control ถ้าเปิดนี่ก็กดขึ้นเนาะ
ด้วย control ใช่ครับ
กดเซต
มันต้องกดแล้วก็เซต
อ๋อนี่ไงได้ละ
รวมหนึ่งครับ
โอเค หนึบหนึบช่วงล่างหนึบ แต่เสียงลมดีมากเลยอันนี้ขับขับประมาณ เก้าสิบไม่มีลมเลย
อืม
เบาๆเบาๆช้า โอเคอ่ะมาเดี๋ยวมาต่อนะฮะในการขับตัว Mercedes-Benz C สามร้อย อี AMG Sport นะฮะเดี๋ยวมาลองดู คราวนี้เดี๋ยวจะลอง <laughs> ถนนพอว่างไหมเนี่ย ลองธรรมดาก่อนแม่จับดีๆดิ
อืม
อยากลอง
รถเยอะเปล่าดูดีๆนะ
งั้นตัวนี้กดเกิด อ่ากดถ่ายไหม โอเคประมาณนี้ ได้อยู่ มาเตรียมอัตราเร่งนะศูนย์ถึงร้อยสามสองหนึ่ง
อู้เฮ้ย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 อ้วน
หนึ่งร้อย <laughs> สุดยอดแรงมาก
พอพอ เด็ก
เหมือนวิญญาณจะหลุด <laughs>
ใช่หลังติดเบาะ หลังติดเบาะ
ชีพจรชีพจรแรงมาก
เท่าไหร่อะเมื่อกี้
เออไม่รู้อ่ะ รู้แต่น้อยมาก
ปกติผมขับแบบเจ็ดแปดสิบอย่างนั้นนะ
เนาะพอก็ผ่อนผ่อนผ่อนมัน
เดี๋ยวค่อยไปลองโหมดสปอร์ตตอนกลับบ้าน
ไม่ไหว
พักก่อน <laughs> ใจวิวมาก
ไม่
เว้ยแรงกว่าบี
ขับเร็วมันเอาคืนยาก
เอ็ม แรงแรงแรงไม่ไม่แต่อันนี้อันนี้ช่วงล่างดีมากไม่สะบัด ไม่บุ๊บบุ๊บบุ๊บสุดยอดซื้อเลยพี่เทค
เดี๋ยวรอ
เชียร์เชียร์
เก็บเก็บอีกนิดเก็บอีกนิด
มันเป็นรถสปอร์ตคันหนึ่ง
พี่เทคจะซื้อสด
แรงมาก
ใช่ใช่ครับตัวสปอร์ตไง
ซื้อสด
แบบสปอร์ตมาก
ถ้าซื้อสด
สดได้แสนลดแสนโอเค
ก็ลดเยอะ ลดแสน
ตายตายวิญญาณจะหลุด <laughs> ใจสั่น
แล้วไอ้คันนั้นที่ลดห้าแสนอ่ะ
อ๋อ
ซื้อสดเหรอคะ
ถ้าจอนจะเร่งแซงก็จอด
คันนั้นอ่ะ
ใช่ครับ
มา
ได้ครับสดก็ได้ไฟแนนซ์ก็ได้ครับคันนั้น
ต้องซื้อสดใช่ไหม
ออกไฟแนนซ์ก็ได้
ไฟแนนซ์ก็ได้ครับ
ตอนนี้ร้อยสิบได้อยู่
ก็ได้ลดเหรอ
ไม่รอ
ลดเท่ากันไหมคะ
ไม่ครับ
เหรอ
มันคนละรุ่นกันครับ
อืม
ตัวที่มันลดห้าแสนมันเป็นตัว
จ้ะ
ซี สี่สาม
ค่ะ
อืม
สี่
อืม
โฟเมติกนะครับ
ไม่ หมายถึง
อ๋อ โฟเมติก
ตัวนั้นน่ะ
ครับ
ซื้อสดก็ลดห้าแสน
ใช่ครับ
ไฟแนนซ์ก็ลดห้าแสนเหรอ
ถูกครับ
อ่ะ
อ๋อ
ไม่ไฟแนนซ์
เอองั้นก็ไฟแนนซ์ดีกว่า
โน
แม่ช่วยขยายสอนพิเศษแล้ว
ดอก ดอกเบี้ยมัน
<laughs> เพิ่มเงินเดือนด้วย
โอ้โถเอ้ยแค่นี้ก็ไม่มีเวลาพักแล้ว
เอามีมันสอนทุกวัน
อะไรนักหนา
มีเวลาสอนเนี่ยมันเป็นรายได้เสริมได้ดีเลย
เอายิ่งถามอย่างบอกมัน
YouTube ต้อง YouTube ต้องรออีกนานกว่าจะได้ตังค์
เอาเวลาไหน
อืม
มันเอาเวลาไหนไปเนี่ย
อ๋อ
ในการแพทย์
อืม
เรื่องรถกำลัง
ทำหลายเรื่อง
กำลังเริ่มทำใช่ไหมครับ
ใช่ประมาณ
ทำหลายเรื่อง
ทำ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 ไม่กันที่ที่จริงที่จริงอยากรีวิวทุกอย่างในอุบลเริ่มรถก่อน <laughs> ทำเรื่องแพทย์ผสมกันเลย
เรื่องกิน
ใช่ใช่เรื่องกินเรื่องกินไม่ได้ทำส่วนมากจะเน้นเรื่องแพทย์
ทำหลายเรื่อง
ครับ
แบบการแพทย์ง่ายๆอะไรเงี้ยอันนี้เปิดประสบการณ์ใหม่เพราะยังไม่เคยถ่ายแบบนี้
ใช่ไหมป้าบอกป้าแดงกับยังบอกว่าว่างเลยหมอ
บอกว่าเวลาว่างสร้างได้
ถ้าบอกว่า
บอกว่าเวลาว่างสร้างได้
ว่างเหรออย่างนี้ไม่ได้นะรับมาเยอะเดี๋ยวโอ้วิ่งที่นี่ไม่ทัน
ติว ที่ที่ให้ติวตอนอยู่เวรก็ได้นะ
เออ
แต่ต้องไปเวรแบบ palliative เป็นอะไรประมาณนี้
อ๋อใช่
ที่มัน on call
ไม่แม่ว่าจบ intern ก่อนเถอะ
อืม
ค่อย
ก็นั่นแหละก็จะเป็นเธอนั่นแหละ
ช่วง ว่าแต่จบ intern ก็ต้องเป็น จี พี
ใช่ จี พี สบายกว่า
จี พีสบายกว่าใช่ไหม
มีเวลาว่างเยอะกว่า
ไม่ไม่ถ้าถ้ามันเป็นแบบเป็นแบบ resident เรียนต่อมันมันจะดีกว่าอยู่
เพราะว่ามันจะเรียนไอ้นี่ไงไง
ใช่
เวลามัน
ทำงาน
ใช่
จะว่าง
in in service
เงินเดือนก็ไม่แปลกคือของตั๊กเงินเดือนจะขึ้นตลอด
อ่า
เอ๊ะแล้วไอ้รุ่น A ตอนนี้มีให้ลองไหมครับ
A Class มีอยู่
อ๋อ
รุ่นหนึ่งครับ
เป็นรุ่นอะไร A สองร้อย
A สองร้อย เอ เอ็ม จี
ธรรมดาเนาะหรือว่าเป็น dynamic
ใช่ครับ เอ เอ็ม จี ครับ Dynamic
อ๋อ dynamic โอเค smooth แล้วตอนนี้ชินแล้ว ค่อยๆไป
เวลาเขาไม่เปิดใช่ไหมครับ
ไม่ค่ะ
ดูภายในรถกล้อง <laughs> ดูดี
อืม
มันยังไม่ดับใช่ไหมเดี๋ยว
โหมดสปอร์ตหรือยัง
ยังยังนะอันนี้อันนี้สปอร์ตธรรมดา
นี่นี่แถวร่มๆเนี่ยอ้วนเออ
เอาตรงร่มหน่อยหน่อย
เลยป้ายไปเนี่ยอ่า
นะครับคราวนี้เดี๋ยวลองอัตราเร่งนะฮะในโหมด Sport Plus ตายตายเดี๋ยวรอแป๊บนึง <laughs> มันจะมันไม่ถึง ไม่ได้เดี๋ยวลองโหมด Sport Plus นะฮะอัตราเร่งศูนย์ถึงร้อยนะฮะสามสองหนึ่ง
โอ้
โอ้อ๋อยางเป็นอย่างนี้นี่เองเข้าใจแล้ว
เฮ้ย
หนึ่งร้อยโอเคพอแล้ว แรงแรงตายตาย
แรงมาก
หัวใจจะวาย
สบาย
<laughs> เอา comfort เหมือนเดิม
ไม่ตอนแรกมัน
ไม่มันมันเป็นอย่างนี้อยู่แล้วเคยเคยเห็นรุ่นรุ่นอื่นก็เป็นที่เวลาเร่งแล้วล้อมันสะบัด
มันสายนะ
มันเป็นรุ่นเดียวด้วยมั้ง
มันเหมือนรถแข่งอะเนี่ย
สุดยอดสุดยอด อ่ะพอใจแล้ว กลับ
นอนหลับแล้วใช่ไหม
อืม
นอนหลับยังไม่หลับเดี๋ยวลองตัวเอง มันมาเดี๋ยวมันเดี๋ยวมันเอากลับแล้วใช่ไหมเขาอยู่ไม่นาน
อ๋อ
เราต้องรีบเอาให้มันครบ
เว้นทะยาน
ไปจอดไหนเลย
เดี๋ยวตรงนี้ก็ได้ครับเดี๋ยว พี่เก็บเอง
เอาตรง หน้ายามเหรอ
อ่าใช่ครับ
อ๋อได้โอเคครับ ไปต่ออย่างนี้
Stop
อ่า stop เหลือ A class A class ยังไม่ลองตัว A class
พี่เด็กไม่ลง
โอ้ตายตายตาย ถ้าไปเทคลองน่าจะต้องเปลี่ยนคันอีกทีหนึ่ง
ไม่ให้พี่เด็กบอกว่าใครพี่เด็กจะ พี่เด็กจะ สีฟ้ารุ่นนี้เท่าไหร่
อันนี้ A น่าจะล้าน
เอ
ราคาเท่าไหร่นะ
ตัวนี้สองล้านหนึ่งแสนห้าหมื่น
อ๋อสองล้านหนึ่งรุ่นท็อปใช่ไหม
ตัวท็อป
อืม
ของ A Class
อืม
ถ้าลองมันจะจะต่ำสุดมันล้านเก้า
ไม่ไม่มีจอตรงนี้
ก็โอน
ไม่มีครับเป็นจอยาวจอยาว widescreen ตรงนี้ครับ
ทัชสกรีนนะ
สามารถ สัมผัสได้ครับ
น่าจะจอลื่นดี
เข้าเมนูได้ตรงนี้
จอดูลื่นมาก
เปิด YouTube เปิดอะไรไม่เปิดเปิดพวกเพลง ยู เอส บี Bluetooth ก็ตรงนี้ได้หมด
ได้หมดครับเนี่ยครับมันจะมี แอปพลิเคชันต่างๆ สื่อบันเทิงเลยครับมันจะอยู่ที่สื่อบันเทิงหมดมันจะเป็น
อืม
บลูทูธ ยู เอส บี นะครับเราก็สามารถเลือกได้
เออให้รู้
เอาให้รู้ว่า
จะได้ตัดสินใจ
จะถามความรู้สึก
<laughs> จะได้ตัดสินใจได้ อืม
ด้านหลังมี power เอ้ยไม่ใช่ มี ยู เอส บี อยู่เนาะ มี Type C ด้วย แต่แอร์หลังไม่มี
แต่เรา
แต่จริงๆแอร์นั่นก็น่าจะเยอะแล้วมั้งสามตัว
มีแอร์ตัวนี้
เย็น
มันเย็นอยู่
เย็นอยู่
เย็นเย็นแรง
ครับ
ถูกใจไหมพี่เทค
อืมโอเคโอเค
คันมันกระติ้นริดดี <laughs> จริงๆอยากลองคูเป้มันสวย แต่อุบลไม่มี <laughs> เป็นสองอันต่อสอง
อันนี้รุ่นดีดีเซลใช่ไหมครับ
เบนซินครับ
อ๋อเบนซิน
ครับ
เบนซินราคาดิสองล้าน
ว้าว
สองล้านหนึ่ง
สวยงาม
และนั่นคือการรีวิวตัว C สามร้อย อี AMG Sport ก็ในความความรู้สึกของผมนะตอนที่ขับ พูดถึงเรื่องกำลังรถก่อนนะ เรื่องกำลังรถนี่ไม่เถียงเลย กำลังรถแรงมาก แรงบิดตั้ง เจ็ดร้อย นิวตันเมตร แรงม้านี่ สามร้อยยี่สิบ นะครับ ทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้าด้วยนี่ ความเป็นไฮบริดนะ แล้วก็ความเป็นเครื่องเทอร์โบนะฮะ บอกเลยออกตัวอะไรก็แรงนะครับ จากที่เห็นในคลิปเนาะ อัตราเร่งศูนย์ถึงร้อยนะฮะ ทำได้ ห้าจุดหก วิประมาณเนี้ย แต่ว่าในในโหมด Sport Plus นะที่แรงที่สุด อ่า มันอาจจะสั้นไปเพราะว่า มันแรงเกินนะ ผมก็เหยียบแล้วผ่อนบ้าง <laughs> มันก็เลยได้ใช้ระยะเวลาประมาณ หก วิกว่าๆนะครับ แต่ความเป็นจริงมันจะน้อยกว่านี้นะ ก็ถ้าใครไปขับจริงๆนะ อย่าไปหาทำแบบผมนะ ผมลองทำให้ดูว่าความแรงของรถมันยังไงนะครับ เรื่องเครื่องยนต์เนี่ยไม่ตินะ ดีนะครับ เรื่องวัสดุภายนอกตัวรถนะฮะ สปอร์ตมากนะครับ ดี เหมาะกับวัยรุ่นนะ ก็ ปกติปกติ Mercedes-Benz มันจะเหมาะกับคนแบบวัยทำงานวัยผู้ใหญ่เนี่ยแบบต้องการความดูดีของ ตัวเองนะครับ แต่รถคันนี้มันออกแนวเป็นสปอร์ตมากกว่า เหมาะกับวัยรุ่นนะครับ ก็แล้วแต่ใครจะชอบนะฮะ แต่ผมว่าภายนอกมันมันดูสวยดีนะครับ อ่า แล้วคราวนี้มาดูในส่วนของตัว ตัวล้อนะครับ ว่าเป็นล้อ เอ เอ็ม จี เนาะ เอามาจาก เอ เอ็ม จี ก็สวยนะครับ ขนาด สิบแปด นิ้วด้วยกันนะฮะ เป็นสี ทูโทน สวยงาม นะฮะ ระบบเปิดปิดก็ไฟฟ้าตามฉบับของรถรถทั่วไปก็ต้องประมาณนี้นะครับ ซันรูฟไม่มีตัดออกนะฮะ ปกติมัน ในรุ่นเก่าๆมันก็จะมีเนาะ รุ่นนี้เขาตัดออกไปนะครับ จากปกติ Dynamic มันจะมีเนาะ แล้วก็ในส่วนของตัวไฟท้ายไฟหน้ารถอะไรก็ตามนะ เป็นไฟ แอล อี ดี อยู่แล้ว High Performance นะฮะ มีความสวยงามอยู่แล้วของไฟรถนะครับ ทีนี้มาดูตัวภายในรถ ภายในก็ปกติของ Mercedes-Benz อยู่แล้วนะฮะ เป็นลายไม้เนาะ สวยงามนะฮะ คอนโซลไม้ตรงกลาง แล้วก็จอ จอแสดงผลตรงคนขับนะฮะ จอขนาดใหญ่ก็สวยดีนะครับ แล้วก็ตัวแอร์แอร์นี่ก็เย็นพอดีนะครับ ไม่ได้มีปัญหาเรื่องแอร์อะไร วัสดุภายในก็ หรูตามคลาสของรถ แล้วก็ประทับใจตัว ambient light นะฮะ ไฟสีไฟเยอะดี <laughs> สวยงามนะฮะ เลือกได้ตามใจชอบตั้ง หกสิบสี่ สีนะครับ ดี แล้วก็บาง option ที่เขาตัดออกไปนะฮะ บางส่วนมากบางแดดอะไรไม่มีนะครับ แล้วก็ตัว kick sensor เปิดปิดฝาท้ายไฟฟ้าก็ไม่มีนะครับ บางอย่างก็ตัดไปนะฮะ เพื่อ save งบให้ราคามันไม่สูงเกินนะครับ ถ้าเทียบกับตัวรุ่นเก่าๆนี่ พวกอ่า Dynamic ราคาก็ถูกลงตั้ง สองแสนเก้าหมื่น บาทนะครับ ถือว่าถูกลงเยอะ แล้วการตัด option บางอย่างก็เป็นการ save cost ลด cost นะครับ แต่ไม่แน่ใจว่า kick sensor นี่น่าตัดไหม เพราะว่าถ้าถ้าเราต้องขนของเนี่ยเราก็จะไม่มี kick sensor เนาะ ของเต็มมือเนี่ยก็จะยากลำบากหน่อย แต่ว่าด้วยสไตล์ของรถมันออกมาเป็นความสปอร์ตนะครับ ก็คงไม่ได้ขนของอะไรเยอะ <laughs> เน้นขับแบบ ซิ่งๆอะไรเงี้ยมากกว่านะครับโดนใจวัยรุ่นดี แล้วก็พูดถึงช่วงล่าง ช่วงล่างนี่หนึบดีนะฮะ เกาะถนนค่อนข้างดี ไม่ไม่โยกไม่โยนนะครับ แต่ว่าตอนที่เร่งเครื่องในโหมด Sport Plus เนี่ยอาจจะมีล้อสะบัดนิดนึงนะฮะ แต่เอาอยู่นะครับ ไม่ได้แบบรถทำรถไถลนะครับ นี่แหละ นี่ก็คือการรีวิวคร่าวๆของรถคันนี้นะครับ ใครอยากรู้ประสบการณ์ สัมผัสประสบการณ์ที่แท้จริงนะครับ ไปลองที่โชว์รูมใกล้บ้านได้นะครับ ก็สำหรับตัวผมผมให้คะแนน เก้าเต็มสิบนะฮะ ถือว่าค่อนข้างชอบ ก็ยังไงก็ตามนะ ไปหาลองดู แล้วก็พบกันใหม่กับคลิปต่อไปของผม Tuckiepie นะครับ ว่าเราจะมาลองรถคันไหนกัน อย่างนี้ก็ลาไปก่อน สวัสดีครับ